โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดเชียงมั่นนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันว่า บรรยากาศภายในวัดจะเป็นยังไงบ้างครับ ตามผมมาเลย นี่เป็นบรรยากาศภายในวัดนะครับผม สงบร่มรื่นมีนักท่องเที่ยวมามากมายเลยนะครับ ตอนนี้เราจะลองเข้าไปดูใน ที่นี้นะครับ ตามมาเลยครับ ครับนี่เป็นบรรยากาศหน้าโบสถ์นะครับ สังเกตว่าข้างในมีนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวพุทธของคนเราของคนไทยเรานะครับ อยู่เต็มเลยครับเขามานมัสการพระพุทธรูปกันนะครับ ครับครับ ครับหลังจากที่เรานั่งรถรอบเมืองเชียงใหม่แล้วครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ วัดป่าเป้าครับ เป็นแหล่งรวมจิตใจของชาวไทยใหญ่นะครับ เราจะเข้าไปดูข้างในกันว่าวัฒนธรรมของเขาเป็นไงกันบ้าง ตามมาเลยครับ ครับตอนนี้เราก็เข้ามาในบริเวณวัดแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศภายในวัดครับ วันนี้เป็นวันพระด้วยนะครับ กำลังสวดกันอยู่เลย
เข้ามาทำงานใช้แรงงานในเขตเชียงใหม่ ก็ได้ศูนย์กลางที่เนี่ยประเพณีปอยสังลองอย่างต่างๆที่เป็นประเพณีเกี่ยวกับไทยใหญ่ หรือว่าประเพณี ปอย11หรือว่าปอยเดือน11นะครับหรือว่าคนไทยใหญ่นะแล้วเด็กก็จะออกเสียงลอลิง เดือน เป็นเลิน
เห็นนะ ครับ วันนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายของรายการของเรานะครับ นอกะหนูครับผม วันนี้ก็ทริปของเรา รอบเชียงใหม่เลยนะครับ ช่วงเช้าก็เราก็ไปทำความดีให้กับต้นไม้กันนะครับ ดึงตะปูออกนะครับ ช่วงบ่ายเราก็ดูประวัติศาสตร์ของเชียงใหม่เรานะครับทำให้ผมกลับมาคิดว่า ปัจจุบันเนี่ยเมืองเชียงใหม่เราเนี่ยพัฒนาไปมากแล้วนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าการพัฒนาไปเนี่ยมันจะควบคู่กับการทำลายนะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ว่าให้ทุกคนเนี่ยช่วยรักษาสภาพแวดล้อมหน่อยนะครับ เพื่อเชียงใหม่ที่น่าอยู่ของเราครับผมครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สนใจยังไงก็ติดต่อกันได้ครับ 0837609290 นะครับผมครับผม บ๊ายบาย